สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้เดี๋ยวผมจะออกไปล้างแผลนะครับ คือปกติผมจะไปล้างที่อนามัยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะว่า อนามัยเขาหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ โรงพยาบาลก็จะ ไม่หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ให้ไปล้างที่โรงพยาบาล ล้างแผลเรียบร้อยครับทุกคน ผมเลือกมาตอนเช้านะครับ เพราะว่า ตอนเช้าคนจะน้อยมากนะครับผม ทำให้ พี่พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเขาไม่ได้รีบเกินไปนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามาตอนช่วง หลังเที่ยงตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะเยอะนะครับ พอคนเยอะเขาก็จะรีบแล้วเขาก็จะทำ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่นแหละ โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้ไป ตลาดเช้าดอนชัยดีกว่า ไม่ได้ไปนานแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าซื้ออะไรกินดี แล้วก็ซื้อไปฝากปลายด้วยเลยแล้วกัน มาถึงละ นี้ตลาดเช้านะครับ เขาจะมีวางโต๊ะเพิ่มข้างหน้าเนาะ ถ้าช่วงสายๆก็ เขาก็จะเก็บกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเราซื้ออะไรมากินดี
อาการคันเหน็บชา มือบวมเท้าบวมแผลสดแผลเปื่อย มือเปื่อยเท้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่
โอเคครับได้มาแล้ว มีมะนาวนะครับ แล้วก็มี หมูปิ้งปลาดุกกับ ขนมหวานคนละถ้วยกับปลายนะครับ ก็โอเคกลับบ้านกัน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ background แปลกๆหน่อยเนาะ
มาเลือกตั้งครับ
วันนี้เรามาเลือกตั้งซ่อมที่ของอำเภอเถินนะคะ จังหวัดลำปาง
เป็นสสเขต4ใช่ปะ
ใช่
สสลำปางเขต4นะครับ ผมก็วันนี้มาเลือกตั้งกัน ไม่ได้เลือกตั้งมานานแล้วปะ
โอ้ นานมาก
<laughs>
โอเคก็เสร็จเรียบร้อยเนาะตอนแรกมาก็ตรวจสอบรายชื่อนะคะแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้แล้วก็มีการเซ็นนู่นนี่
อืม
แล้วจากนั้นก็รับบัตรเลือกตั้งแล้วก็เข้าคูหาจากนั้นกาปุ๊บก็ไปหย่อนลงในหีบบัตร
อืม อืมแค่นั้นง่ายๆใกล้ๆบ้านเราเราเดินมาใกล้
เสร็จเลย ใช่ <laughs> เป็นซอยทางเข้าศาลาประชาคมหมู่บ้านเล็กๆนะคะอันเนี้ยตรงไปก็คือบ้านเราเลย ตั้งอยู่หน้าภูเขาเลย โหทำนู่นทำนี่นะได้เวลากินข้าวสักที
ๆอืม
เมื่อเช้าที่เขามีการเลือกตั้งอ่ะ
อ่า
ก็เหมือนกับคนต่างถิ่นเขากลับมาบ้านตัวเองที่มีเหมือนรายชื่อทะเบียนราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็เลยมาแวะร้านเราเนาะ
ใช่ใช่ เออ
หลายคนเลย
มีลูกค้าเยอะเลยวันนี้
อืม
อืมแม่ค้ายิ้มแก้มปริเลยมีลูกค้า
<laughs> ใช่ต้องรอดูว่าจะกลับมาอีกไหม
อ่า
โอเควันนี้มี แกงป่าเนื้อ
ป่านเนี้ยอ๋อที่มาซื้อเครื่องมาเมื่อเช้านี้ใช่ไหม
ใช่พวกผัก เป็นชุดผัก
น่ากินเชียว
อืม บ่ายนี้มีอะไร
บ่ายนี้ ก็ไม่มีอะไรนะทำงานจุกจิกไปเรื่อยงานสวนนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ออกแบบ
อืม อืมของปานี่คือสั่งห้ามเหงื่อออกเยอะใช่ไหม
เออเพราะว่ามันจะไปสะสมไง
อืม
ก็ไม่ดีเดี๋ยวเย็นนี้ไปหาหมออีก
อืมมีนัดล้างแผลเนาะ
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินข้าวกันก่อน อืมทานข้าวเสร็จค่ะไปเข้าห้องเทียน ก็ด้านหลังจะดูรกนิดนึงเพราะว่าย้ายของที่เป็นพวกกล่องอะค่ะกล่องพัสดุจากในคาเฟ่ออกมาข้างนอก อันนี้กำลังเติมสต็อกเทียน โอเคค่ะ ก็ทำเทียนเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้บัตรปล่อยให้เทียนเขาเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ก็เป็นชั้นวางผลิตภัณฑ์ของพวกเราเอง ตอนนี้จะเป็น คอร์นเฟลกนะคะ ที่ติเขาทำ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เป็นเทียนหอมของบาเอง นี่เติมสต็อก ตอนนี้กลิ่น ตะไคร้หอมหมดนะคะ แล้วก็ฟ้าหลังฝนก็หมด เดี๋ยวจะต้องทำมาเติมด้วย ด้านนี้มีจุด indoor จุด outdoor แล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นตู้แช่นะคะ ที่เราบอกว่าเราจะแช่พวก ของทำเบเกอรี่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะมีผักมาเพิ่มด้วย ก็จะตัดสดๆทุกเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาแช่ในนี้นะคะ อากาศวันนี้ครึ้มมากค่ะ ฝนเพิ่งจะปล่อยไปเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ ว่าไงลูก <laughs> ยม เดี๋ยววันนี้พามาเข้าฟาร์มสักหน่อยค่ะ แปลงนี้เราก็ลงเคลกันไปแล้วนะคะ มีทั้งเป็นเคลใบหยิกธรรมดา แล้วก็มี เคลสีม่วงด้วย แล้วก็มีไดโนเคลด้วย จ้าลูก ก็จะมี2แปลงนี้นะคะ ส่วนแปลงนู้นไปไม่แน่ใจติเขาน่าจะลงสลัด ตอนนี้ก็เมื่อก่อนคลุมผ้าไว้นะคะ ตอนนี้เปิดผ้าออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพรวนดินและหลังจากนั้นถึงจะสามารถลงต้นไม้ได้ หญ้าเยอะมาก <laughs> ด้านนี้เคลกำลังจะได้ที่นะคะ ใครที่กำลังรอจะซื้อน้องก็ นี่ฝั่งนี้จะโตหน่อย ส่วนด้านนี้ก็ยังเป็นเบบีอยู่นะคะ ฝั่งนู้นก็มีแบบคละกันทั้งต้นที่โตแล้ว แล้วก็ยัง เด็กอยู่ คาดว่าอีกประมาณสัก2สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์ ประมาณ 20 วันนะคะ ก็จะสามารถขายได้แล้วโตเต็มที่ ด้านโน้นพอบ้านลง สลัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดที่เราใส่ถุง ดินปลูกไว้นะคะ ถุงปลูก แล้วก็เดี๋ยวจะรอให้เขาโต จากนั้นเราจะเอาไปทำเมนูที่ขายในคาเฟ่ของเรา ก็คือจะมีพวกสลัดต่างๆ มีขนมปังกรูตองด้วย แล้วก็มีเบคอนอะไรเงี้ยนะคะ ใส่เคลด้วย เป็นไงคะ จาก vlog ที่ประมาณ 2 3 4 เนาะ จนตอนนี้ vlog ที่ 80 กว่าแล้วนะคะ จะ 90 และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง ด้านหลังตรงนี้เปลี่ยนไปเยอะเลย แล้วก็พวกที่เป็น แปลงผักต่างๆนะคะ มีทั้งแบบต้นไม้ที่โตขึ้น ต้นไม้ที่ตายไปแล้วก็มีนะ <laughs> พวกกระหล่ำนะคะ มีกระหล่ำดอก กระหล่ำ เขาเรียกอะไร บรอกโคลี ก็มีตรงนี้ ก็เก็บกินไปหมดแล้ว แล้วก็มีต้นที่ตายไปด้วย ตอนนี้ก็คือปล่อยแปลงว่างไว้นะคะ ส่วนด้านนี้เมื่อก่อนก็จะเป็น พื้นหญ้าธรรมดาเลย ลานหญ้า ตอนนี้มีแปลงผักเพิ่มขึ้น มีโรงเรือนนะคะ ดูแบบ เขาเรียกอะไร ได้รับการพัฒนา <laughs> ส่วนบ้านกระท่อมนี้ก็คือ ตอนนี้ก็ยังปล่อย ร้างอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกว่าจะมาทำคาเฟ่ที่นี่เนาะ แต่ว่าเนื่องจากเราต้องต่อไฟต่อนู่นต่อนี่นะคะ หลายๆอย่าง ก็คือ ทำใต้ถุนบ้าน โอ้ย น้ำมาแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> ได้เวลาตั้งน้ำออโต้นะคะ น้ำฝอยก็มาละ เล่าต่อ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามาทำบ้านหลังนี้ใช้งบประมาณเยอะกว่าที่เราทำใต้ถุนบ้าน เราก็เลยเลือกทำที่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็อุ่นใจด้วยว่า มันแบบใต้บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาตรงนี้ก็คือต้องเดินไกลหน่อยเผื่อมีขโมยขโจรเนาะ มันก็ ไม่ได้ยินนะคะ ถ้าอยู่ใต้บ้านก็คือปลอดภัย <laughs> สามซ่าก็เดินเข้าฟาร์มมาด้วย ตอนนี้ละอองหมอกก็ กำลังทำงานนะคะ สวยมากเลยนะ ถ้าวันไหนแดดดีๆยิ่งจะสวยกว่านี้ค่ะ เห็นในกล้องว่าแบบเขียวขจีแล้วนะ ถ้ามาเห็นกับตาตัวเองนี่คือโหฟินค่ะ <laughs> มานี่ อ่า เกี้ยง มาเร็ว <laughs> มาลงมา
โอเคครับทุกคน เย็นนี้ก็เดี๋ยวไปหาหมอหน่อยนะครับผม ไปตรวจดูอาการแล้วก็ <laughs> ไม่ได้ไปแต่คนนะ แมวก็ไปด้วย กวาย โยม เกี้ยง เกี้ยงอยู่ในกล่องนะครับ ไปละเลื้อยไปละ ส้มเกี้ยงท้องเสียนะครับผม แบบว่า ถ่ายเหลวมา2วันแล้ว แล้วก็ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไปหาหมอสักหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่าท้องเสียเพราะว่าแพ้วัคซีนหรือว่าอาหารที่ให้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปเช็คดู วันนี้พาไปหาหมอทั้งคนทั้งแมว
<laughs> มีนัดดูอาการแล้วก็ส่วนแมวนี่ เหมือนจะแพ้วัคซีนที่ไปฉีดยาเมื่อวันก่อน เรียบร้อยฉีดยาไปตัวละเข็มเฉาก๊วยนี่แข็งแรงสุดไม่เป็นไรไม่มีไข้
ไอ้ ส้มเกี้ยงตัวร้อน
อ่าฮะ
เป็นไข้ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นไข้สูงอ่ะ
ใช่
ก็หมดไป700กว่าบาท
อืมสองตัว ไป หาแมวหาหมอแมวแล้วไปหาหมอคนต่อ
อะไรเนี่ย
<laughs> ป๊าบ้ามีดูแผลเนาะ
ดูแผลเพราะว่าเมื่อเช้านี้รู้สึก ปวดปวด
ตึง
แล้วหมอเขานัดตัดไหมวันที่12ไม่รู้ว่ามันตัดได้ไหมก็ ลองขอไปเช็คดูก่อน
ๆอือฮึ
แค่นี้แหละ
<laughs> ไป